คุณมาริก็สวัสดียินดีที่รู้จักขอบคุณนะคะก็ยินดีเช่นกันนะคะ ร้อนทั่วประเทศ คุณบุญเรืองก็สวัสดีคุณอ่า อ่าไม่ใช่ คุณ มาก <laughs> ชอบมากเลยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเนาะเป็นวันหยุดเนาะ แต่วันวันธรรมดาเพราะว่าบางทีวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันได้น้องน้อยนี่ก็ พักหลังนี่ห่างก็มีคุณพาเนาะที่จบอยู่ในห้องเดียวกันอยู่ในห้องเดียวกันเนาะในบ้านหลังเดียวกันแล้วก็มีคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตนี่เขาจะยังได้ดีกว่าเราไม่ขึ้นไลฟ์เลยแล้วมันก็มันจะทำให้ลดด้วยคะแนนให้ลดด้วยนะคะเนาะ เขาอะไรเงี้ยไม่ยอมไหมนี่เนาะเข้าไปให้กำลังใจเขาไม่ยอมไม่นี่ไม่ยอมมาคุยมาอะไรเนาะเขาก็เลยตามเข้ามาดูมาเจอแล้ว คุณยายช่อระดาขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายช่อระดาที่เข้ามา อ่า มาทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ ก็มาพบกันร่วมร่วมร่วมเรียงเคียงบ่ากันมาในในในการผ่าน stream <laughs> ผ่าน stream กันเนาะขายทุกวันเขามีอ่ามีไอ้นี่ขายเขาไปขายทุกวันเขาทำของไปขายทุกวันเนาะก็เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวสวยเป็นอะไรงี้เนาะเหมือนที่เราไปเดินเหงื่อมันออกเหงื่อมันออกมันซึมพอมันออกมามันไม่ไอ้นี่มันออกมาแล้วมันก็ระเหยไปเลยเพราะว่าอากาศมันร้อนอากาศข้างนอกมันร้อนเนาะมันก็จะระเหยไปเลยแล้วก็ เอาเอาเวลาเนาะมาให้เพื่อนที่ยังไม่จบยังต้องการเวลาเงี้ยเนาะก็น่าจะดีกว่าเนาะเขาหมดเลยก็จะโดนหลายหลายครั้งหลายรอบเนาะก็คุณแอลก็ไม่ต้องไปตอบหมดนะกดถูกใจอะไรก็ว่าไปเนาะ คุณป้าจรก็สวัสดีคุณเด่นทักทายไปตามอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอากล้องไปที่พักหรือเป็นอะไรก็ได้เนาะที่มันมีอะไรขึ้นอะไรเรื่องไงอะไรเราก็ไปค่อยไปตอบคอมเมนต์ที่หลังที่เวลาเราว่างๆเราก็ค่อยไปตอบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเนาะ ก็ตอบเป็นบางคนอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าถ้าตอบเยอะๆลนไปก็สวัสดีคุณเรืองนะคะ สวัสดีป้าจรด้วยค่ะสวัสดีป้าจรด้วยเนาะสวัสดีคุณรัฐด้วยนะคะสู้ไปด้วยกันเนาะเป็นกำลังใจเป็นพลังใจเป็นพลังบวกให้กันเนาะเดินต่อไปเนาะ สาวตุ๊กก็สวัสดีแล้วก็ เอาเอาเวลาเนาะมาให้เพื่อนที่ยังไม่จบยังต้องการเวลาเงี้ยเนาะก็น่าจะดีกว่าเนาะเขาขายเป็นแบบหนึ่งมัดอย่างเงี้ยขายสามมัดยี่สิบเองถูกถูก <laughs> ขอบคุณนะร่างกายขาดน้ำร่างกายขาดน้ำ คือร่างกายขาดน้ำมากก็เราก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆเนาะการดื่มน้ำก็ไม่ใช่ว่าต้องดื่มค่ะก็ จับไม้จับมือกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ให้เป็นพลังบวกให้กันเนาะ เพื่อ ผ่านแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักเนาะได้รู้จักเพื่อนๆเนาะก็ได้ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะคุณมะลินะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนใหม่สองคนเนาะเป็น อ๋อคุณบุญเรืองก็สวัสดีคุณเบิร์ตเบิร์ต สวัสดีคุณเบิร์ตนะคะเนาะ คุณบุญเรืองก็จะจับมือคุณช่อระดาได้นะคะที่ให้กันเนาะเติมเต็มนาทีให้กันนะคะ คุณก๊อฟก็ สวัสดีครับคุณบุญเรืองครับได้ค่ะได้ค่ะ ตามสบายนะคะ คุณเด่นชัยก็เฮงเฮงปังปังนะคะขอบคุณนะคะ อืม คือเราก็ขอบคุณที่อวยพรเนาะก็เราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกก็ทำไปเรื่อยๆเนาะทำแบบสนุกสนุกมันก็จับมือทักทายกันไปเป็นเพื่อนกันเนาะ คุณรัฐก็สวัสดีคุณพัชรมัยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีที่รัฐจ้า แวะเยี่ยมหลายบ้านครับให้กำลังใจทุกคนทุกท่านครับขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวิคุณมากๆนะคะไลฟ์นี้ก็ขอจบก่อนนะคะ บ๊ายบายพบกันใหม่ วันจันทร์เนาะน่าจะเป็นวันจันทร์สวัสดีนะคะ ทักทายคุณรัตนะคะยินดีที่รู้จักนะคะก็ยินดีเช่นกันนะคะคุณก๊อฟก็ยินดี ยินดีเช่นกันที่ได้ นี่ขนาดกี่โมงนะ สี่โมงแล้วเนาะยังร้อนแดดยังร้อนอยู่เลยอะ วันนี้ตอนนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก <laughs> ก็เนาะ เขาก็ไลฟ์ก็ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะก็ก็สวัสดีสาวตุ๊กเนาะเจ้า จะหาเวลาขึ้นนะคะตอน เช้าค่ะขอบคุณจ้าโอเค เป็นกำลังเพื่อนทุกคนเลยเนาะที่เขามาคอมเมนต์เราก็อยากให้เขานี่ทุกคนเลยบางคนเขาจะไม่ค่อยตอบเขาจะกดแค่ถูกใจถูกใจอะไรอย่างนี้เนาะแต่จะตอบกันมั้งเนาะเจอเขาเมื่อวันจันทร์ หรือวันพุธนะวันจันทร์หรือวันพุธเนี่ยเจอคุณช่อระดาเขาเข้ามา จ้า คุณพัชรมัยก็ตอบกลับสวัสดี อ่าคุณบุญเรืองนะคะสวัสดีคุณบุญเรือง อ่า สวัสดีครับป้าจอนคุณตาก็สวัสดีครับป้าจอนขอตัวไปส่งงานก่อนนะคะไปส่งคลิปยาวจ้ามามาหน้ากล้องก็แต่ตอนที่เราจะเริ่มไลฟ์สดเราก็บอกเขาเลยว่า เอ่อ ทักเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรรายงานตัวบนภูเขาเนาะก็เป็นภูเขาลูกเตี้ยๆเนาะไม่สูงมาก ไปอยู่ใกล้วัดเนาะ คือภูเขาก็เป็นภูเขาที่มีอ่ามีวัดอยู่บานใจเนาะ คุณก๊อฟก็สวัสดี สาวตุ๊กจ้า คุณกำลังใจในการไลฟ์สดหรือก็ไปดูคลิปหลังบ้านให้กันเนาะ ก็ไปเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กันนะคะขอบคุณมากๆนะคะก็กันเนาะทำนู่นทำนี่ ก็ยังดีเนาะที่มีมีมีงานมีการทำได้เงินหมุนเวียนทุกวันเนาะได้เงินหมุนเวียนทุกวันกว่าเราไม่ไลฟ์เลย ถึงเราได้นาทีน้อยในเพื่อนที่เข้ามาสามวิสี่วิห้าวิแล้วแต่คนที่จะเข้ามาเนาะก็ไม่เป็นไรคนให้จบเนาะให้จบ <laughs> แต่หนึ่งแสนเนี่ยอันนี้แล้วแต่ใครใจนี่ก็ได้ของเรา อย่างถ้าเราไลฟ์เราไม่ได้ ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของซื้ออะไรเนาะ เก่งมากมาก ตุ่มยังขับไม่ค่อยเก่งเลย ขนาดตลาดอยู่แค่แวะเข้ามาอ่าร่วมพูดคุยมาทักทายมาให้กำลังใจกันเนาะมาทักทายเพื่อนๆในห้องด้วยเนาะก็ห้องนี้ก็วิลาวันพุทธรักษานะคะ ไลฟ์นี้ก็จะขอลงก่อนนะคะเพราะว่า ก็ไลฟ์กะว่าจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงเนาะนี่ก็เลยมาเกือบชั่วโมงแล้วเนาะก็ขอบคุณยินดีที่รู้จักครับ ยินดีเช่นกันค่ะยินดีที่ได้รู้จักแล้วได้เป็นเพื่อนกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คุณป้าจรก็สวัสดีค่ะคุณบุญเรืองก็สวัสดีคุณพัชรมัยนะคะคุณบุญเรืองเนาะก็สวัสดีคุณพัชรมัยนะคะ สวัสดีทักทายจับ คุณป้าจรก็ตอบกับคุณรัตนะคะ คุณป้าจรก็ตอบกับคุณอ่าเป็นกองกองหนุนเขาไม่ได้เล่นเลียวเนาะก็เป็นกองหนุนเป็นกองสนับสนุนให้เนาะ นั่นแหละอยู่ในบ้านเดียวกันเนาะคุณป้าจรด้วยเนาะ ทักทายไปตามอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอากล้องไปที่พักหรือเป็นอะไรก็ได้เนาะที่มันมีอะไรขึ้นอะไรเรื่องไงอะไรไม่ได้อ่าจบเนาะเพื่อนเพื่อนเขาจะได้จบกันมั่ง <laughs> เนาะจบกันไวๆอยากให้เขาจบจบกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนเขาหมดเลยก็จะโดนหลายหลายครั้งหลายรอบเนาะก็คุณแอลก็ไม่ต้องไปตอบหมดนะกดถูกใจอะไรก็ว่าไปเนาะ คุณป้าจรก็สวัสดีคุณเด่น สวัสดีทักทายจับไม้จับมือเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จบแล้วก็ไปช่วยดูคลิปเนาะจบแล้วกันเนาะทำนู่นทำนี่ ก็ยังดีเนาะที่มีมีมีงานมีการทำได้เงินหมุนเวียนทุกวันเนาะได้เงินหมุนเวียนทุกวันใช่เนาะทักทายค่ะสวัสดีคุณจิลาวันนะคะคุณบุญเรืองก็ทักทายป้าจรด้วยนะคะป้าจร จิลาวันตามที่เขาอ่าในอ่าแดชบอร์ดเขาแนะนำเนาะทำตามที่ในแดชบอร์ดเขาแนะนำเพราะว่าบางทีเปิดเข้าไปเขาจะมีเนาะคุณป้าจรก็สวัสดีค่ะ ตอบกับคุณก๊อฟเนาะสวัสดีค่ะคุณบุญเรืองก็รวยๆปังๆค่ะขอบคุณนะคะ คุณมาริก็สวัสดียินดีที่รู้จักขอบคุณนะคะก็ยินดีเช่นกันนะคะคือเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ ยืนยันตัวตนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัตนะคะสวัสดี ขอบคุณน้ำใจนะคะที่มอบให้เนาะขอบคุณมากมาก ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักเนาะได้รู้จักเพื่อนๆเนาะก็ได้ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะคุณมะลินะคะ เป็นวันนี้ก็มีเพื่อนใหม่สองคนเนาะเป็นคุณเด่นชัยก็สวัสดีคุณรัตนะคะครับผม คุณบุญเรืองก็สวัสดีคุณรัตค่ะสวัสดี ดีคุณสาวตุ๊กก็สวัสดีคุณแอ๋วเนาะ สวัสดีคุณตาเกษม สาวตุ๊กก็น่าจะดีกว่าส่วนที่จบไปแล้วก็ไปดูช่วยดูคลิปเพราะว่าเขาต้องการส่วนนั้นมากกว่าเนาะต้องการส่วนส่วนที่ให้เราไปดูคลิปมากกว่าที่จะมาดูตลาดนัดเนี่ยแหละนั่นแหละ คุณชาดาดาก็ขายทุกวันเนาะ ก็เป็นตลาดที่ขายทุกวันขายข้าวเหนียวขายอะไรเนาะแล้วแต่ที่เราจะเอาเนาะ